บ้านใหม่ วัดใหม่
อ๋อบ้านใหม่เตพจน์
เออใช่
ใกล้ๆวัดหลวงพ่อพยอมมาสิ
อันนี้วัดป่านะคะ เป็นสายป่าปู่ฤาษีไอละตาฤาษีอะไรนะ
ปู่ฤาษี
ปล่อยปล่อยปู่ปู่
อ๋อ
วัดป่าบ้านต้องปล่อย
ฤาษีวัดป่า
อ๋อครับผม
ครับผม
ก็สายป่าไปตั้งแต่
พอดีเป็นประธาน
ครับ
ตอนนี้ศาลา
เป็นประธานทอด
โอ้ครับขออานิสงส์ผลบุญนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงก็ไป แล้วแวะมาไหมมา ไปด้วยไหม
คงไม่ได้เพราะทอดวันเดียวกัน
นี่เดี๋ยวเลยนี่นี่กำลังจะไปไง
พรุ่งนี้
ก็เลยต้องแวะมาก่อน
อ๋อ ครับผมครับสาธุครับ
เออ
เอามาพี่ลุงนนท์มาพี่มาพี่ก่อน
ครับ
มาก็ได้เลย
ขามาพี่ก่อน
นี่นี่ครับ
เอา เอาเอาเอามาให้ลุงนนท์ก่อน
อ๋อ
มาพี่มาพี่มาพี่
อ๋อ
เดี๋ยวมาให้ลุงนนท์
ทอดขนมนอนใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ เอ่อสนับสนุนยูทูบเบอร์
ครับ อ๋อทุกคนเนาะ ครับได้ได้ขอบคุณ
รักมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอเพื่อน
อ่า
นี่ก็ทำบุญ
อ่า นี่ทำบุญ อันนี้ครับ
รักมายืนนี่
เออ
ไปอยู่ด้านหน้าดูด้านดูด้านนั้นจะเห็น
เออมาทีนี้
อ่า
ครับผม
เอามอบให้
ยูทูบเบอร์
ครับผม
คุณแม่อะไรนะครับ
นันทาแล้วก็ปิพรปิยา
ครับ
ปัญญาคุณนันทากับพรปิยา ครับผมครับขอบคุณนะครับผม
ครับผมสาธุมีความสุขความเจริญแล้วลุงหนุ่มไปแบ่ง
ก็
ครับผมขอบคุณมากครับ
บอกขอลูกหนึ่งแกก็เด็ดให้นึกว่าจะ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมาก โอ้ สาธุอันนี้กฐิน
อันนี้ทอดกระถิ่น
สาธุ
ครับ
ครับผมขอบคุณสายบุญนะครับ
พรุ่งนี้ทอดกฐินที่วัดป่า
ขอบคุณมากนะคะ วัดป่าบ้านส้ม
วัดป่า
วัดป่าวัดส้มปล่อยที่
ปล่อย
วัดสม
บุรีรัมย์
โอวัดป่า
บุรีรัมย์
นี่แต่อันนี้มาแวะก่อนทางผ่านเลย
ไปเลย มาแวะก่อน
พอดีเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็จะไปเป็นเจ้า
ปี
อ๋อ
ภาพด้วย
ปีนี้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่วัดป่าบ้านส้มปล่อย
วัดป่าเออ
อ๋อสาธุ สาธ
วัดหลวงพ่อ
ุ
สาธุค่ะ
เงาสวัสดี
อันนี้
ครับผม
ครับ
เป็นสายป่านะคะ
สาสวัสดี
สายป่าใช่ไหม
ไปทุกปีอ่า
คุณธนบดี
ไปทุกปีใช่ไหม
ใช่ของหลวง
เออเอาเอาทักทาย
สาธุ
พ่อ
กันหน่อยเอาเอาทักทายเจ้าของช้างหน่อยเอามา
สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่มาพอดีพอดี
นี่ไง นี่รูปหล่อๆคุณธนบดีพล
นี่ เมื่อกี้ถามหาอยู่
สวัสดีค่ะ
เออ
อันนี้ก็จะไปก็เช้าพรุ่งนี้เช้าก็ทอดกฐิน
ทอดกฐินใช่ไหม
ก็เลย อันนี้มันเป็นทางผ่านก็แวะด้วย
ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้กันหน่อย
มาถ่ายรูปที่ไหนมามาเดี๋ยวมา
ไปหันมาที่ช้าง
เออ
เออ
อืม
ใช่ใช่ต้องหันไปทางพ่อพาย
ใช่เออ
จะได้ติดเข้าไป
เออ จะได้ติดนะนะ
เนี่ยอ่ามอบให้มอบเงินให้คุณธนบดี
เอามาร่วมสร้างโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่ง
โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมมอบของที่ระลึกให้สักครู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
อ่ายังไงพวก
แล้วร้านกาแฟเมื่อไหร่
เรียก เออ
น่าจะไม่เกินอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์น่าจะเสร็จ
อ๋อนี่ทำกาแฟด้วยเหรอคะ
น่าจะเสร็จ
กาแฟเขาบอกกาแฟอร่อย
ครับกาแฟก็จะทำกาแฟให้พี่น้อง
อ๋อ
FC ของช้างเนี่ยเบื้องต้นดื่มฟรี
อ่า
แต่ถ้าจะซื้อกลับบ้านก็มีหลากหลายรสชาติ
อ๋อ
มีหลากหลายกาแฟ
อ่า อ่า
กาแฟขี้ช้าง
อ๋อกาแฟขี้ช้าง
โอ้โหนี่ นี่
ครับ
ที่เหมือนที่โน่นเลยค่ะ
นี่โรงเรือนที่กำลังจะสร้างใช่ไหมคะ
ได้ครับ ครับ
อ๋อ
อันนี้มอบให้
อ่า
ก็เดี๋ยวนะ
ครับ อันนี้จะกำลังสร้าง อันนี้จะเป็นเอ่อโรงนอนของพ่อภัยหลังใหม่
ค่ะ
อันนั้นอยู่อยู่ชั่วคราว
อืม อ๋อใช่
ครับ
อันนี้แบบถาวรแล้วเนาะ
ครับก็จะมีโครงเหล็กทำแบบมั่นคงถาวรมาก
อืม อืม
อ่านี่ให้ก็แค่เป็นพวงกุญแจสองข้างนะน้องครับ
อ๋อ
ข้างหลังมีขนตัวท่าน
อ่า
อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แล้วก็มีขนตัว
อืม ได้สาธุสาธุ
นะครับมอบให้
พรุ่งนี้เช้าทอดกฐิน
ครับมอบให้หนึ่งพันคืนให้สองพัน
โอ้สาธุสองล้านก็จะได้มาทำบุญอีก
อืมสาธุสาธุ
ครับ
อืม
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทอดกฐินที่สายตา
ครับ ได้ครับ ขอบคุณสาธุบุญกันเพราะว่า
ได้
บุญทั้งหมดอย่างที่ทุกคนเห็นอะผมจะเร่งทำให้เสร็จ
อ่า ได้กลับสองล้านเดี๋ยวกลับมาร่วมบุญอีก
ครับให้ได้เยอะๆให้ได้เยอะกว่านั้นเลย ให้ได้เยอะกว่านั้นเลย
นะ ไม่เอาแค่นี้พอละ
ครับ
เออ
พอดีเดี๋ยวไปเป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่บุรีรัมย์
เดี๋ยวเรามาร่วมบุญก็ได้เพราะว่ามันเป็นทางผ่านก็เลยแวะค่ะเนี่ยยังไม่ได้ไปถึงวัดพรุ่งนี้เช้า
ครับ อืม
เดี๋ยว
เอ่อ
เดี๋ยวไว้ร้านกาแฟเสร็จเมื่อไหร่เราค่อยมาดูใหม่
ค้างคืน
ได้ครับ
อืม เดี๋ยวค่อยมาร่วมบุญ
ใกล้แล้วครับไม่นานแล้วใกล้แล้ว
ค่ะ
อ๋อดี
ถ้าเดี๋ยวเอาน้ำฉีดด้วยว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ตากแดดด้วยว่าเป็นหยังหรอก
เอาอุ่นอยู่เนาะมัน
หนาว
ไม่เป็นไรอาบได้
อุ่นนะเริ่มอุ่นแล้ว
หลวงตารอดให้ดูก่อนแล้ว
รอด
เออ
รอดไปแล้ว
เหรอ
หลายรอบแล้ว
ไม่กับตาเขาไม่เป็นไร
รอดได้แล้วเหรอคะ
เออถ้าคน
ได้ได้เฉพาะควัน
ต้องคุ้นเคยถ้าคน
ได้เฉพาะควัน
ใช่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คือ
ยังไม่ได้ อืมอันตราย
ขนาดผมยังระแวงเลยยังมีแบบโน่นนี่นั่นเลย
ถ้าระแวงนะ
คือท่านเนี่ยไว้ใจน้องต้าคนเดียวแต่ว่าเราดูจากน้ำมันเนี่ยเริ่มหมดแล้ว
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยต้องหลุมน้ำมันต้องต้องสนิทก่อนทีนี้หลุมยังยังมีหลุมอยู่ถ้าว่ายังถ้ายังมีหลุมน้ำมันอยู่ก็ยังมีโอกาสที่น้ำมันจะออกมา
เขาตกมันเหรอคะ เออที่ที่เออ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ ก็ยังตราบใดที่คือหลุมปิดสนิทแล้วก็ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เป็นอย่างน้อย
อืม อ๋อ
เช็คอาการผมเข้าแล้วนิ่ง
ปฏิ
เวลาใครจะเข้าไปไม่ระหวาดระแวงไม่หันซ้ายหันขวา
อื
อันนี้คือโอเค
ผิวเขาละเอียดนะเพราะ
ม
ใช่
ว่าวันนั้นดูช้างที่ของอะไรคะผิวจะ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 หยาบมากเลย
ใช่ครับก็ก็เหมือนกับคนนะครับ
อันนี้ผิว
ก็ช้างก็มีวรรณะมีตระกูลครับ
อืม
เขาขนนิ่มวันนั้นมาเที่ยวแรกได้จับ
ครับ
คือเดี๋ยวได้จับได้ปะ
จำได้
จำได้ใช่ไหม
จำได้ผมยังจำได้
ได้จับ
ครับ
ได้เข้าไปกราบ
อืม
ถ้าเกิดท่านไม่ตกมันท่านน่ารักมาก
อืม
จะเข้าไปหอมไปกอดไปผมอยากให้ทุกคนเข้าหมดแหละครับ ไม่ว่าใครมาเนี่ยผมให้เข้าหมดครับ
อืม
ผมยิ่งอยากจะให้ท่านหายไวๆเพราะว่ายิ่งยิ่งท่านให้คนเข้ากอดเยอะเท่าไหร่เท่า
มัน ที ทีนี้กี่เดือนคะ ถึงจะหาย
เอ่อรอบนี้เร็ว รอบนี้สามเดือนนิดๆก็หายละ
สามเดือน
รอบก่อนสี่เดือนครึ่ง
นาน
รอบก่อนเนี่ย ตกตกห่างจากแค่รอบเนี้ยสิบห้าวัน
อืม
สิบสี่วันเอง
อืม
แต่ไปหายตอนวันที่สองมกรา
อืม
อันเนี้ยยังไม่สิ้นพฤศจิกาเลยกลางเดือนพฤศจิกาหายละ
อืม จะเริ่มเบาลงนะเริ่มเบา
ใช่ วันนั้นวันที่สองมกราใช่ไหมย้ายย้ายไปได้ที่อาบน้ำครั้งแรกอะตา
เขาจะไม่เข้าใกล้เลยนะ
หกมกราหกธันวา
อืม
มันคือย้ายอาบน้ำครั้งแรกแต่กว่าจะหายก็อีกเป็นเดือน ก็เป็นเสร็จมกราถึงเข้าได้ แต่รอบนี้ก็คือ ก็เริ่มเข้าเนี่ยยังไม่ถึงกลางเดือนพฤศจิกาเลย
อืม
คุณวีคุณวีคะ
ครับ
ขออนุญาตถามได้ไหม
ถ้าเราผัดนะ
ครับได้
เอ่อวันนั้นที่ถ่ายรูปคุณคุณวีเนาะ
ถ้า ถ้าผัดผิวจะสวยมาก
ที่ว่าให้สัมภาษณ์ในวิดีโอ
อืม
ถ่ายสองรอบ
ครับ
บอกว่า เออคุณวีบอกว่าอาทิตย์หน้าจะให้เข้าเข้าสัมผัสพ่อได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เหมือนพ่อท่านแสดงปาฏิหาริย์อะ
ครับ
ไม่มีคลิป
อ๋อ
ก็
หายเหมือนท่านไม่พร้อม
อ่า
เอ๊ะ
นะ
ไม่เห็นว่าใครเขาหัว
แล้วแล้วให้ติดเหรอคะให้ติด
ติดค่ะนั่งเช็คแล้วแต่ว่าจะเอามาลง
อ๋อเป็นพนักงาน
YouTube เหมือนเหมือนปาฏิหาริย์หายเหมือนแบบว่า
แต่เคลียร์ไปเรื่องเขา
ความคิดในใจนะ ว่าท่านยังไม่พร้อมให้สัมผัสหรือเปล่า
อ่า
อ๋อ
มันมันหาย
ท่านพร้อมนั่นแหละครับท่านพร้อมผม
อ่า
ผมผมผมดูเนี่ยผมจะรู้ว่าได้หรือ
อืม
ก็เหมือนกับตอนที่ทุกคนงงว่าผมรู้ได้ไงวันนี้ไปอาบน้ำได้อะวันนั้นน่ะ
อ๋อ
ที่ต้าต้าจะเข้าจับอะไรก็ไม่ยอมแล้วผมออกมา
อ่า
แป๊บเดียวคุยกับท่านแค่นิดเดียวบอกมึงไปอาบน้ำ
วันนั้นพอดีคุณกะเพรากำลังจะกลับใช่ไหมเลยไม่กลับเลย
อ่าก็ก็
วันนั้นถ่ายสองคลิปอะขออนุญาต
ก็เห็นก็เห็นสิ่งมหัศจรรย์แล้วว่าท่านก็ให้ไปอาบน้ำ
อืม
test ก่อน พอวันที่สองจู่ๆปกติ ผมก็คุยกับพ่อว่าพ่อ พ่อต้องไปนะ เพราะว่าโรงเรือนเนี่ยเราต้องเราต้องสร้างแล้วมันไม่ทันเวลาแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันปีใหม่นะ ยังไงก็ต้องสร้างโรงเรือนพ่อให้เสร็จตามคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้ว่า 25ธันวาคือต้องจบหมด
อืม
เพราะฉะนั้นพ่อต้องออกไปสู่ตรงนี้ได้แล้ว เช้ามาท่านก็มาแล้วอยู่ๆอ่าที่เป็นเจ้าของเต็นท์เนี่ย จากเดิมทีเนี่ยเอ่อแกไม่สะดวกไม่ว่างเลย มาช่วยเลยได้หยุดก่อนหยุดก่อนน้ำน้ำ
อืม
ลมมันมาถึงนี่เลยนะ
อืม
ลมเปียก
น้ำมนต์ นะนี่น้ำมนต์เข้าไปมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
อืม
เออ ให้พรมน้ำมนต์ให้ด้วย
เออใช่น้ำฉีดพระพายมาถึงนี่เลย
เออได้เดี๋ยวเต็มเลยเนี่ยได้ได้น้ำมนต์เลย
ลมแรงลมแรง
พอตอนรุ่งเช้าท่านก็
เนี่ยน้ำมาถึงเต็มเลยเนี่ย
อืม
ท่านก็หายท่านก็มาได้อะแล้วก็
เออ
ท่านก็อยู่ของท่านแล้วก็เขาก็สร้างอะไรไปจนเสร็จ อีกคืนนึงก็คือยังไงฝนก็ตกเนาะพี่ก่องเนาะฝนมาตลอดเลย
ครับ
บอกพ่ออย่าตกก่อนจนกว่าทำเสร็จก็จริง
ก็แต่ละ
ๆอะ
เออ
พอพอทำโรงเรียนพ่อเสร็จก็เอาเต็มที่เลยฝน
เออ หนักเลยนะ
มาได้เต็มเหนียวเลย
ช่วงนี้ไม่ตกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่แล้วไม่แล้วหมดแล้ว
ไม่แล้วเนี่ยค่ะนี่
ก็ก็คือหมดหมดฝนก็หนาวเลย
โล่งแล้ว ตอนนี้เข้าฤดูหนาวแล้วเนาะมันก็คง
อันนี้จะลมหนาวแล้ว
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีแล้วเนาะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นช้างที่อื่นเนี่ยเวลาโห
ไม่ผมไม่เปรียบเรารักช้างเหมือนกัน
เรามองก็รู้แล้วเรามองเราก็รู้แล้วแล้วก็เห็นช้างมาเยอะเนาะ
ครับไม่ไม่ใช่ว่า คือเราเห็นเราก็รู้เราเข้าใจ
ใหญ่มากเลยค่ะคุณเนื้อมาดูช้างที่เมื่อคืน
ใช่
ที่ของจุลินทร์นะคะรูปร่างท่านใหญ่มากเลยเนาะ
ก็ดูดูก็
อ๋อมีสูงใหญ่กว่านี้ก็มีเนาะ
แล้วมีเพชร
เนียนนะครับ
คือคือถามว่า
พันล้านเนาะ
ผมไม่รู้เลยหาว่า
ถามว่าสูงใหญ่สูงอ่ะมี แต่ถ้าใหญ่เนี่ย
บัวสีทอง
พอๆกัน
จวนในแกง
ยาก
แต่ไม่ใหญ่
ยาก
ครับคือ
ท่านใหญ่นะ
อันนี้เขาจะออกข้างใช่ไหม
ท่านนี้คือท่านท่านใหญ่และช่วงลำตัวท่านกว้าง
ท่านใหญ่
เออ
คือคือคือท่านท่านอยู่ของท่านองค์เดียว แต่ถ้าเอาช้างอื่นมาเทียบเนี่ยจะรู้เลยว่า
จะไม่ไม่ไม่ได้
อย่างนี้เลย
แต่จะสูงกว่า
ต้อง ใหญ่ใหญ่คนคนเลี้ยงช้างเขาจะรู้
จะสูงอ๋อ
คือพ่อพายนี่คือจัดอยู่ในช้างที่สูง
อ๋อนี่เหรอ
แต่ความใหญ่คือท่านใหญ่มาก
อืมไม่เอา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 
อ๋อ
พอไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวหัก
ไปทำอะไร
ดันดันดันต้นไม้เอางาดัน
จะจะดันไงจะดันต้นไม้เอางาจาก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ทำนะคะ
โอ้ยแต่จริง
ไม่เอาเดี๋ยวงาหักเดี๋ยวงาหักไม่เอา
ประท้วงเหรอ
ไม่ทำไม่งาน
ไม่ได้ไม่ได้ลุงนนท์ห้ามพูด
หิว
ห้ามพูดว่างานงานหัก
คงใส่หิวแล้ว
อะไรนะ
อยากกินข้าวอยู่ไหมอ๋อเขาจะดันต้นไม้
ใช่ ยืนมองสูง
สวยสวย
จริงๆบางทีก็จะดัดดัด เพราะว่าเดี๋ยวสักพักงานก็จะถึงกัน
อ๋อ
อะดูอาการแล้วท่านท่านดัดดัดก็เลยดัด
อ๋อก็จะปรับ ใช่
เพราะเพราะสุดท้ายแล้วงานยังต้องไปเจอกัน
อ๋อ
พอไปเจอกันถ้าไม่ดัดก่อนนี่คือ จะเข้าไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็หัก เหมือนเหมือนช้างผมที่ศูนย์ช้างเมื่อปีที่แล้วอะก็ก็เนี่ยแหละครับเบียดกัน
งาท่าน
แล้วพอเบียดกันก็คืออาการก็จะจะจะปวด
อ๋อ
ท่านท่านก็เอางานเนี่ยงัดเสาหักเมตรกว่า เป็นเกือบเมตรอ่ะ
ครับ
เกือบไม่ไม่ไม่ถึงเมตรแต่เกือบเมตรแต่ว่าน้ำหนักก็คือกิโลกว่าหักสามสี่ท่อนเลย
สวยมากนะ
โอ้โห
งาท่านสวยมากสวยมากเข้ากันดีแต่มองมองสวยมากเลยนะงาสวยงางางาจะงาสง่ามากเนาะ
แน่นแน่น
งานะแบบ
งาสวย
งาสวย
งาสวยมาก
เพราะว่าคือพ่อเนี่ยก็คือครบเครื่อง
ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเนี่ย
คืออย่างนี้ครับ ครบเครื่อง ของท่านเขาเรียกงายาวเรียวรัด แล้วก็ครบเครื่องมองด้านหน้ามองด้านข้างครับ
สง่ามากงานะงายิ่งงาเด่นมาก
เราดูเราดูจากข้างหน้าจากรูปเราก็รู้ว่า
ใช่ใช่เนี่ยสวยมากงาสวย
งาสวยงาก็สมส่วนหมดทุกอย่างในตัว
ตรง คือ ต้องมีต้องมีช้าง
สง่างาม
เชือกอื่นมาอยู่ใกล้
เนาะ
แล้วจะรู้ว่าพ่อใหญ่หรือไม่ใหญ่ ถ้าเหมือนผมพูดไปว่าท่านท่านตัวใหญ่ อาจจะไม่เห็นภาพอย่างผมมีช้างที่สูงใหญ่หลายเชือกในศูนย์ช้างเนี่ย ก็ยังเทียบท่านไม่ติด
แต่จะไม่เรามองด้วยตาเปล่าแล้วว่าจะสูง
เรา
กำพลนะบอกว่า
ที่เป็น สุรินทร์อะที่เราเคยไปดูงานช้างอะนะ
ไปอ๋อ
ใช่เราเรา
จะ
บ่อ
รู้สึก
สูงแต่ว่าท่านท่านจะใหญ่แต่แบบแต่ว่า
นี้พ่อเอกลงไม่ได้
คือคืออย่าง
ลงก็ขึ้น
แต่แต่
นี้ครับ
ไม่ได้
ไม่นะแต่ว่าอะไร
ช่วงหลังช่วงหลังใน
บ่อบ่อลึก
มันเป็นไขมันเออ
สูสี แต่ช่วงท้องเนี่ยพ่อพายเนี่ยใหญ่ยาวลงล่าง
วิภารัตน์ โพสต์นะครับ สวัสดีครับครับผม
ก็เลยดูเหมือนเตี้ย
เออใช่
ก็ได้โพสต์นะครับ
เพราะว่าช่วงลำตัวท่านใหญ่
นิว
แต่ช้างอื่นเนี่ยลำตัวจะเล็กจะสั้น
ใน
มองสูง
ดูก็เลยมองสูงเหมือนคนขาชะลูดอ่ะ
โพสต์
อ่า
คนอ้วนเนี่ยจะมีคนแบบเตี้ย
อ่า
เขาไม่เตี้ยนะ
อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่
ได้เออ
ไปเรา
เพราะว่าพ่อพายไม่ได้ใหญ่
ไปแล้วก็
อย่างช้างทั่วไปนี่คือลำตัวอยู่ประมาณสักสามเมตรกว่ากี่เมตร
ใหญ่ครับ
แต่พ่อพายแค่รอบไม่ถึงเมตรกว่า
กัญจนา ครับ
รอบตัวเส้นรอบวงอะ
แต่ช่วงนี้เรามองอะไรแตกต่างของท่านเตี้ยนะแต่วันใช่ปะอันนี้ท่านคำว่าเพราะว่าช่วงท่านใหญ่
ไหม ก็ไปใจอะไรครับ ทุกท่าน ไป
อ่าตั้ง
เออ
สวัสดีครับ
ต้าเข้าไปยืนดูต้าเข้าไปยืนข้างขาดู
คุณพา
ต้ายืนเข้าไปยืนหน่อย
ครับ ครับ
ไม่ถึง
มีคนคน
มองมองดูช่วงท่าน
ครับก็สวัสดีน้องๆทุกท่าน
เห็นไหม เนี่ยเราเทียบดูต้ามายืนใกล้ๆฝั่งนี้ได้ไหม
ด้านนี้ละเออ จากร้อยหก
ตัวใหญ่
สวัสดีค่ะ
สิบร้อยแปด
อ่า
ใจ
ใหญ่มาก
สิบแล้วร้อยเจ็ดสิบ
ไปกันใจ
อืมจะให้เห็นให้เทียบกับหูอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
จัง
อ่าต้านี่สูงร้อยเจ็ดสิบกว่านะ
เขาวงเขาทิศ
ใช่ใช่
โมทนาสาธุค่ะ
เห็นไหมนี่เราดูจากนี้เห็นไหมต้ายังไม่ถึงหูท่านเลย
อ่าเออ
เห็นไหมเราจะเข้าใจเลยว่า อ๋อ เห็นไหม
อืม ใช่
งางขามีการงางขาให้เกาด้วย
มาก
เขาเล่นร้ายมาก
อ๋
เออ
อ
เออนั่นแน่
มีเล่น มีเล่น
โอ้ย
เดี๋ยวลืมตัว
มีเล่น
เดี๋ยวลืมตัว
เคลิ้มเลยเคลิ้มเลย
กลัวกลัวจังหวะแกแกลืม เพราะว่าแกยัง
เป็นนี่สี่
เห็นเห็นหรือยังครับว่าว่าท่าน
ได้
ว่าท่านใหญ่ เนี่ย
ไม่เราเรามองมันมันมีลักษณะการที่ว่ามันต่างกัน
ใช่
น้อยไม่ไม่ได้เล็กนะ
ไม่ได้เล็กเลยไม่ได้เล็กเพียงแต่ว่าตัวท่านใหญ่
เออ อ่าแล้วแล้วไม่เพรียวไงแต่ตัวอื่น
ก็เลยมองว่าเหมือน อ่าลอง ลองท่านลองท่านเดียวดูดิเอาง่ายๆเลยท่านสายตัวท่านเนี่ย
เออ
คอท่านเนี่ยช้างทั่วไปส่วนใหญ่ยังยังหนีบได้ แต่ท่านคือหนีบขาไม่ได้ใหญ่
แต่ผิวท่านสวย
ผิวละเอียดเลย
ช้างปกติ
แล้วก็หัวใหญ่ศีรษะใหญ่
วันนี้
อ่าใหญ่
โหนกใหญ่
ลมแรง
งาสวย
หน้าใหญ่ ใหญ่ทุกอย่าง
ลมแรง
ใหญ่คอคือเนี่ยหมดเลยที่ว่าเออ
นี่นี่ดูดูท่าน
เอ้าคัน
ดู
เล่นเล่น
คันคัน
เนี่ย
เล่น
คันตัวเอกคัน
ตรงๆเห็นไหม
เหมือนเหมือนงานเราดูว่าเล็กไม่เล็กนะครับเพราะว่าตัวท่านใหญ่
นั่นแน่คันเกาเกาเกา
ถูก
อยู่ในตัวท่าน
เกา
แต่เส้นรอบวงงานในสามสิบสองเซนแล้วสามสิบสามเซนแล้ว
ไม่ได้เล็กนะ ไม่เล็กนะ มองไม่เคยเล็กเลยสวยมาก
คันเกาเกาเอาพ่อเกา
เก่าเก่า
สวย
โอ
เออ้เรา
ชอบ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 
งาสวยมากเลยนะเป็นงาที่แบบ
เพราะว่าท่านท่านอยู่องค์เดียวก็เลยเราดูไม่ออก แต่ถ้าเอาช้างที่อื่นมาดูเนี่ย โอ้โหน่าจะรู้เลยว่าอุ้ยตัวใหญ่มากใช่คนเรา
คนละอันนั้นเลย เอาคนเอาคนละไซส์สวยค่ะสวยถ้ากลับแล้วนะคะเพราะว่าต้องไปพรุ่งนี้เช้าทอดกฐินค้างคืนขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะโชคดีนะคะ
ได้ครับ ต้องต้องให้อย่างอย่างควานช้างที่สวนช้างผมอะต้อง ต้องได้สัมภาษณ์ได้คุยกับควานช้างจะรู้เลยว่าควานช้างเขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไปแล้วนะคะ
พ่อเอกใหญ่มาก เพราะว่าควานเขาขี่ลูกเชือกไงเขาจะรู้ว่าโอ้โหนี่ใหญ่อย่างที่
เราเราเราท่านท่านจะพา
ที่สารคามก็คือช้างปกติ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ได้ใช่เช่นกันค่ะเรา
ครับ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 
อนุโมทนาบุญให้คุณตั้มดีด้วยนะคะ
พ่อเริ่มน้ำมันเริ่มแห้งแล้วครับ
เดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่วัดป่าบ้านต้น
แห้งเร็วค่ะ พรุ่งนี้ก็ไปทอดกฐินกันก็อยู่
ได้ครับยินดียินดีครับสาธุบุญด้วยนะครับ
สายป่า อันนี้หลวงพ่ออันนี้เป็น
ครับผม
จะรุ่งเรือง
สายป่า
ครับสาธุสาธุ
เค้กนะ เดี๋ยวดูแล้วจะหายอีกไหม โอเค ไม่หาย